กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวปืน meta top 5 ยอดนิยมประจำ Battle Pass ในซีซั่นที่ 1 นี้ผม เอาละแล้วก็ดูดีกว่าว่าในซีซั่นที่ 1 นี้จะมีปืนกระบอกไหนบ้างที่ติดระดับปืนยอดนิยมประจำซีซั่นก็มาดูกันเลย มาเริ่มกับปืนกระบอกแรกกันเลยในอันดับที่ 5 กับปืน SMG น้องใหม่มาแรงที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในซีซั่นนี้ผมกับตัว ppsh41 ด้วยความสามารถของตัวปืนที่เป็นสาย SMG ผมมีความคล่องตัวสูง แล้วก็ base stat ของตัวปืนเนี่ยในเรื่องของการทำความเสียหาย damage ระยะการยิงนี่ถือว่าดีมากเลยผมโดยเฉพาะการยิงตามส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ย damage เฉลี่ยเท่าๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยปืนนี้บอกเลยว่ายิงโดนตรงไหนก็โคตรเจ็บ และก็เป็นหนึ่งคำสาปของปืนใหม่ผมซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้กันดีว่าเวลาปืนใหม่มาเนี่ยปัญหาอย่างแรกเลยก็คือปืนมันจะแรงดีดเยอะแล้วก็คุมยาก ซึ่งเจ้าตัว ppsh41 เนี่ยก็หนีไม่พ้นคำสาปตรงนี้ผมก็เลยทำให้ตัวปืนเนี่ยมาได้เพียงแค่ในอันดับที่ 5 เท่านั้นผมแต่บอกเลยว่าใน patch ถัดไป ถ้าตัวปืนได้ buff เพิ่มความแม่นยำแล้วก็คุมง่ายขึ้นกว่านี้เนี่ย meta SMG อันดับหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่าไม่พ้นกระบอกนี้แบบแน่นอนเพราะว่า stat ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ OP มากๆเลยนะเพียงแค่ว่ามันดูเล่นยากเกินไปหน่อยใน patch นี้ ในส่วนแนวทางการปรับแต่งตัวปืนผมก็แนะนำว่าเป็นสาย ATK เดินบุกเดินบูให้เต็มที่เลยผมเพราะตัวปืนเนี่ยถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆกระโดดเข้าหน้าอัดหน้าทีนึงนี่แบบ 2-3 เม็ดนะผมมีเจ็บมีร้องแน่นอนเพราะ damage stat มันสูง และปืนกระบอกถัดมาในอันดับที่ 4 กับปืนน้องใหม่อีกกระบอกเหมือนกันนะผมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใน patch นี้กับตัว kilo141 เอาจริงๆต้องบอกว่าตัวปืนเนี่ยมันคือความสามารถที่ แทบจะคล้ายๆกับตัว PPSH เลยในสถานการณ์เดียวกันก็คือตัวปืน base stat มันดี damage มันดี แล้วก็แน่นอนว่าตัวปืนนี้ damage หัวน่าจะแรงที่สุดในเกมนะ patch ตอนนี้นะถ้าเกิดว่าไม่นับกับปืนสาย sniper ด้วยกัน ก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่ดีมากครับผมในเรื่องของ stat แต่ ในการเล่นครับผมแน่นอนว่ามันก็เป็นคำสาปอีกแล้วก็คือตัวปืนเนี่ยมันจะค่อนข้างดีดและก็คุมยากมากๆถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ปรับแต่งเป็นสายคุมปืนเนี่ยโอ้โหตัวปืนนี้เนี่ยในการยิงถ้าเกิดค้างนี่แทบจะยิงไม่ได้เลยนะในกรณีที่หลังกระสุนนัดที่ 20 เป็นต้นไป แต่ในทางกลับกันเมื่ออยู่ในหน้าของผู้เล่นระดับ pro player ที่คุมวิถีกระสุนได้แล้วก็รู้จังหวะในการยิงไม่กดค้างเนี่ยกระสุน 10 นัดถึง 20 นัดแรก เป้าของตัวปืนแทบจะเรียกได้ว่าตรงเป็นกลมๆเลยครับผมโอ้โห อันนี้คือความน่ากลัวของตัวปืนนะที่บวกกับ base stat ที่สูงแล้วเนี่ยทำให้เวลายิงศัตรูเนี่ยประมาณกระสุน 4 นัดเนี่ยแทบจะตายเกือบทุกระยะเลยนะก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งปืนเลยที่โหดมากแต่เพียงแค่ว่าการใช้งานมันค่อนข้างที่จะดูใช้งานยากนิดนึงครับผมต้องใช้ประสบการณ์และก็จังหวะในการคุมวิถีกระสุนนิดนึงในการคุมปืน ในส่วนของบิวการปรับแต่งครับผมก็แนะนำว่าเน้นเป็นปืนสายยิงระยะกลางกึ่งๆระยะไกลไปครับผมถ้าเกิดว่าใครที่มี skin Mythic เนี่ยก็จะเล่นง่ายหน่อยเพราะว่าตัว dot sight เนี่ยมันดูง่ายแต่เกิดว่าเป็นแบบ dot เริ่มต้น อันนี้ก็อาจจะค่อนข้างดูยากนิดนึงครับผมอาจจะต้องใส่ตัว red dot มาแทนที่นิดนึงนะให้เราสามารถเล็งระยะไกลได้ง่ายขึ้น โดยรวมตัวปืนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกที่โหดมากของสาย AR ด้วยกันนะผมแต่เพียงแค่ว่าอย่างที่พี่ลิงบอกไปว่าปืนใหม่ ก็อาจจะต้องรออีกสัก 1-2 patch ให้ตัวปืนเนี่ยมีการ buff มากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง ให้มันเล่นง่ายกว่านี้หน่อย ถ้าเล่นง่ายกว่านี้เนี่ยบอกเลยว่าปืนนี้เนี่ยโหดกว่าไทย 25 แน่นอนนะ และปืนกระบอกถัดมาในอันดับที่ 3 กับสุดยอดหนึ่งในปืน balance ที่สุดใน patch นี้ครับผม ที่เรียกได้ว่าปืนนี้กินได้ทุกระยะระยะใกล้ ระยะกลาง แล้วก็ระยะไกลผมนั่นก็คือตัว m13 ในสาย AR ในเรื่องของการใช้งานนะผมก็ต้องบอกว่าเป็นตัวปืนอีกหนึ่งกระบอกเลยที่มันค่อนข้างยืดหยุ่นมากในเรื่องของการปรับแต่ง เอาง่ายๆว่าปืนนี้กระบอกเดียวเนี่ยแทบจะเล่นได้ 2-3 ตำแหน่งเลยเดียว จะเล่นเป็นสาย ATK ก็ได้ จะเล่นเป็นสายแคมก็ได้ หรือว่าจะเล่นเป็นสาย cover support เพื่อนก็ได้เช่นกันครับผม แล้วก็ด้วยเหตุนี้แหละที่ตัวปืนมันดีครับผม base stat มันดีในเรื่องของความเร็วในการลั่นกระสุน วิถีกระสุนที่ค่อนข้างแม่นยำถึงแม้ว่าจะยิงในระยะไกลก็ตาม แต่ damage ถ้าเกิดว่ายิงไกลมากก็อาจจะต้อง drop หน่อย ผมอาจจะต้องใส่กระสุนให้เยอะนิดนึง เราจะได้ยิง confirm ว่าโดนศัตรูแบบชัวร์ๆแล้วก็ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ผมที่ตัวปืนมันค่อนข้างเข้ากับ meta ในช่วงนี้ก็เลยทำให้ตัวปืนเนี่ยสามารถขึ้นมาติด top meta ได้ในอันดับที่ 3 นั่นเอง ในส่วนสำหรับแนวทางการบิวแล้วก็สายการเล่นของตัวปืนนะผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นสาย balance แบบพี่ลิงครับผมก็คือเน้นการคุมโซนยิงระยะกลางระยะไกลเนี่ยอาจจะไม่เน้นดันมากเนี่ยก็สามารถปรับตามนี้ได้เลยผมตัวปืนก็มีความแม่นยำสูง มีลูกกระสุนที่เยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์พื้นที่ได้ง่าย แต่จริงๆเนี่ยเหตุผลหลักที่ตัวปืน M13 เนี่ยติด meta พี่ลิงคาดการณ์ว่าแน่นอนอยู่แล้วผมว่ามันคือ skin Mythic ครับผม <laughs> อันนี้ไม่รู้นะจากประสบการณ์ของพี่ลิงครับผม skin Mythic มาเนี่ย มักจะติด meta เนี่ยอย่างน้อยๆก็ 4-5 ซีซั่นด้วยกันนะผม ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัว M13 นี้เนี่ยก็มาถึงประมาณ 3 ซีซั่นแล้ว เพราะฉะนั้นตัวปืนนี้ก็ยังคงอยู่อีกสัก 2 ซีซั่นนะในความคิดของพี่ลิงครับผมก็ยังเล่นได้ยาวๆเลยสำหรับเจ้าตัว M13 นะ และถัดมาในปืนอันดับที่ 2 กับสุดยอดปืนสาย SMG ใน patch นี้ผมก็คือตัว CBR4 CBR4 ผมก็ใน patch ที่แล้วก็มีการ buff เพิ่มความแม่นยำตัวปืนมากับปรับระยะในการยิงนิดนึงนะผม ตัวปืนนี่ก็เรียกได้ว่า โอ้โห แทบจะเป็น meta แบบขึ้นมาทันทีเลยนะ ด้วยความสามารถของตัวปืนนะผมที่ถ้าเกิดว่าใครที่เน้นแต่งคุมปืนเนี่ยก็สามารถเอาปืน SMG เนี่ยไปยิงระยะไกลแบบ AR ก็ยังได้ด้วยนะ และก็ที่สำคัญ base stat เนี่ยเวลาไปยิงกันนะผมบางทีเนี่ยแรงกว่า AR บางกระบอกด้วยซ้ำนะ ก็เลยทำให้ตัวปืนกระบอกนี้ผมก็มีความยืดหยุ่นอีกเหมือนกันในการเล่น gameplay ผมจะเล่นเป็นสาย ATK ก็ได้ หรือว่าจะเล่นเป็นสาย cover เพื่อนก็ได้เช่นกันก็เป็นหนึ่งปืนเลยที่กำลังยอดนิยมมากๆในการลง rank ในช่วงนี้นะก็จะเห็นแบบเกลื่อนสนามเลยนะ ในส่วนแนวทางการตกแต่งของตัวปืนนะผม อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสาย balance นะผม คือเน้นการยิงระยะกลางแล้วก็ระยะไกลหน่อย ระยะใกล้อาจจะไม่ดีมากครับผม แต่บอกเลยว่าระยะกลางระยะไกลนี่คือยิงง่ายๆ แล้วก็ชิล easy easy สุดๆไปเลยนะ สรุปโดยรวมสำหรับเจ้าตัว CBR4 ผมก็น่าจะเป็นปืนที่น่าจะอยู่ได้อีกสักพักใหญ่ๆผมอย่างน้อยๆก็อีกสัก 1-2 ซีซั่นด้วยกันผม แต่ก็ไม่แน่ว่าอนาคตเนี่ยอาจจะมีการ buff ปืนอื่นมาดีกว่า หรืออาจจะมีการ nerf ปืนกระบอกนี้ลงก็ได้นะ ในส่วนนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปใน patch ในอนาคตที่เราจะถึงนี้ และในที่สุดเราก็มาถึงกับปืนในอันดับที่ 1 ใน meta นี้กันเลยผม นั่นก็คือปืน Type 25 นั่นเองครับผม โอ้โหเรียกได้ว่า Type 25 นี่คือหลังจากที่ buff มานี่คือแบบโอ้โหฉุดไม่อยู่จริงๆครับผมของเขามันแรง ไม่น่าเชื่อว่ามีการปรับให้กระสุนลั่นเร็วปรับ TTK แล้วก็ปรับความแม่นยำของตัวปืนนิดเดียวเนี่ย ปืนในเวอร์ชั่นที่เป็นคลาสสิก patch 1.0 เนี่ย กลับมาพังงาดแล้วก็เป็น meta ได้แบบโห2ซีซั่นแล้วนะ ถือว่าเป็นการ buff ปืนเก่าให้กลับมาเล่นได้แบบ OP สุดๆ ไปเลยนะสำหรับตัว Type 25 นี้ ในส่วนของรายละเอียด gameplay อันนี้คงไม่ต้องพูดเยอะครับผมมัน OP มาก คือมันลั่นเร็วแล้วมันแบบแป๊ะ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 วูบแป๊ะแป๊ะแป๊ะวูบครับผมทั้งระยะใกล้ระยะกลางและกึ่งๆ ระยะไกล โดยสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงมาหน่อยจากในซีซั่นก่อนๆนะผมก็คือถ้าเกิดเป็นในซีซั่นก่อนๆเนี่ยเขาก็จะนิยมใส่ในส่วนของกระสุนที่เน้นเพิ่ม damage แต่ว่าใน patch ใหม่ๆนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่เขาจะไปใส่เป็นตัว magazine มากกว่า ผมก็คือต้องการเน้นลูกเยอะๆยิงชัวร์ๆมากกว่า บางทีใส่ magazine เพิ่ม damage เข้ามาเนี่ยลูกมันน้อยไปหน่อยครับผมแล้วมันหมดไวไปหน่อยเวลา reload เนี่ยอาจจะตายเองได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเน้นลูกเยอะแล้วก็เน้น reload เร็วๆจะดีกว่า ก็จะได้ว่าเป็นหนึ่งปืนนะผมที่ค่อนข้างโกงแล้วก็ OP มาก แต่ก็มีข้อเสียบ้างเล็กน้อยผมก็คือถ้าเกิดว่าแต่งเนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาก็คือมันจะอืดๆแล้วผมแล้วขามันจะลากไม่ค่อยไปนะก็อาจจะกลายเป็นเป้านิ่งได้ในบางจังหวะผมก็อาจต้องใช้กำลังภายในในการวิ่งสไลด์ยิงหรือว่าหลบสไลด์ยิงหรือหาที่กำบังในการเล็งยิงนิดนึงนะถ้ามีจุดซุ่มสักหน่อยเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าปืนนี้นี่โหดจัดๆ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมผมในส่วนของปืนอื่นๆที่สามารถเล่นได้ใน meta นี้เช่นกันนะผมก็แน่นอนว่าในส่วนของสาย sniper ตอนนี้ตัว sniper ที่นิยมก็มี 2 กระบอกครับผมก็จะมีตัวเริ่มต้นเลยก็คือตัว DLQ33 ที่เป็นตัว Basic Sniper กับอีกตัวนึงเนี่ยที่นิยมไม่แพ้กันเลยก็คือตัว SVD ผมเล่นง่ายและก็ยิงง่าย อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าชอบเลือกในการใช้งานอันไหนมากกว่ากันแต่โดยปกติที่เห็นนะถ้าเกิดว่าเป็นในการแข่งขัน rank Pro หรือว่าระดับสูงๆเนี่ย Master ขึ้นไปก็จะเห็นพวกตัว DLQ3 ในการเล่นมากกว่าตัว SVD ในส่วนของปืนอื่นๆนะผมถ้าเกิดว่าเป็นลูกซองเนี่ยก็ยังคงตัวเดิมครับผมก็คือตัว KRM KRM <laughs> ลูกซองนี่ก็ยังคงเป็นม้ามืดตลอดกาลนะผมก็คือเป็นปืนที่ถ้าใครจับเป็นก็ยังเล่นได้ดีอยู่ใน patch นี้นะแต่อาจจะรู้สึกว่าแอบเล่นยากขึ้นนิดนึงนะผมแต่ก็ยังพอเล่นได้อยู่ในส่วนของสาย SMG ก็ยังมีตัวอีกตัวหนึ่งนะผมก็คือ Fennec ที่ยังคงดีอยู่แต่เพียงแค่ว่าอาจจะรู้สึกว่าคุมยากนิดหน่อยครับผมแต่เกิดว่าคุมได้ Fennec ก็เป็นหนึ่งปืนที่ TTK ในการฆ่าค่อนข้างสูง และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวจัดอันดับปืน meta top 5 ประจำซีซั่นที่ 1 นี้ผมและเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะโซนนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว
Sentry gun ready to deploy.